ปลดล็อกโชคชะตาราศีครับสำหรับชาวราศีกันย์มาดูว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยพลังงานของคุณตัวคุณครับกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณสิ่งดีๆใดเข้ามาหาคุณครับชาว ราศีกันย์ ก็ผมต้องบอกว่านะครับการอ่านคลิปการอ่านไพ่ของผมนะครับจะมุ่งเน้นในเชิงของจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเองหรือกฎแรงดึงดูดด้วยนะครับดังนั้นคำแนะนำของผมก็อาจจะมุ่งเน้นไปในด้านนั้นนะครับและแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ผมใช้กฎแรงดึงดูดมานั่นเองนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเห็นผลมากๆนะครับ ก็ชาวราศีกันย์ครับคนที่มาเจอคลิปนี้อาจจะไม่ได้บังเอิญนะครับคุณอาจจะถูกดึงดูดให้มาฟังจริงๆก็ได้ดังนั้นคุณมาเจอคลิปนี้แล้วนะครับขอคนละหนึ่งติดตามครับสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นเกิดอ่าเป็น เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับเป็นกฎของการให้และการรับในจักรวาลนะครับก็แบ่งปันกันครับแชร์กันครับผมอ่านไพ่ให้คุณคุณกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ ก็ผมต้องบอกว่าผมจะอ่านตามแมสเสจของไพ่เลยนะครับ มาดูกันชาวราศีกันย์ว่าคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับหรือการปลดล็อกโชคชะตาราศีของคุณปลดล็อกพลังงานของคุณนะครับจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาสองใบนะครับ Solar Flare Solar Flame นะครับ Activate Activate ครับไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนไพ่ The Sun นะครับพลังงานของพระอาทิตย์นั่นเองและหมายเลขแปดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดรวมกันเป็นแปดนะครับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์พลังงานของ Infinite ครับหรือความไม่สิ้นสุดหรือความมั่งคั่งกำลังเปิดออก นะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับคือคำว่า think หมายเลขสามสิบครับ สามนะครับมันก็คือกระบวนการของความคิดสร้างสรรค์การลงมือทำนะครับ ไหวพริบองค์ความรู้บางอย่างที่คุณมีก็ได้ผมมองว่าชาวราศีกันย์นะครับคุณกำลังดึงดูดกับ ข้อมูลนะครับหรือองค์ความรู้ก็ได้หรืออะไรที่คุณจำเป็นต้องใช้ครับในการสร้างชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ Activate ครับ Activate คือการปลดล็อกเนาะดังนั้นเนี่ยการปลดล็อกของคุณมันอาจจะมาจากในไพ่ใบนี้คือ การเปลี่ยนแปลง นะครับการเปลี่ยนแปลง การ support การสนับสนุนนะครับ หรือไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดความคิดของคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามานะครับ ความเชื่อของคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา อะไรที่คุณกำลังสร้างนะครับ ในงาน ในธุรกิจ ในไอเดียในความสัมพันธ์นะครับ มันกำลังบอกถึงผลลัพธ์ของการเติบโตหรือผลลัพธ์ของสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามานะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพระอาทิตย์ครับ พลังงานของพระอาทิตย์ แสงสว่างจากพระอาทิตย์เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า มีกำลังมีพลังงาน หรือไพ่ใบนี้คือการมองโลกในมุมมองที่ดีก็ได้ หรือไพ่ใบนี้คือ manifestation ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณกำลังดึงดูดบางอย่างอยู่ หรือกฎแรงดึงดูดกำลังทำงาน กับคุณแน่นอนนะครับ ชาวราศีกันย์ มันมีการเติบโตนะครับ หรือ ความสำเร็จเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำเหมือนกันนะครับ ชาวราศีกันย์ ในไพ่ ใบเนี้ยนะครับ มันคือเขาเรียกว่า มงกุฎนะครับ หรือหน้ากากของเทพีอาธีนานะครับ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของศักยภาพในตัวคุณนะครับ ความรัก ในสิ่งที่คุณกำลังทำ หรือ power ในตัวคุณที่คุณมี คุณสามารถที่จะ เรียนรู้เติบโต adapt ปรับเปลี่ยน นะครับ บางอย่างได้ ดังนั้น ผมมองว่าสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา มันคือการ manifest และการใช้ทักษะความสามารถศักยภาพของคุณ ทั้งองค์ความรู้ ทั้งการ take action บางอย่างของคุณ ให้สอดคล้องกัน แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีก็ได้ครับ มาดูต่อนะครับว่าชาวราศีกันย์ ปลดล็อกโชคชะตาของคุณ คุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ คุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า The Fool ครับ ไพ่ของอิสระ ไพ่ของ Freedom ไพ่ของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ King of Cups ครับ ไพ่ของผู้นำ ไพ่ของการเติบโต ไพ่ของปัญญาญาณนะครับ หรือ Sense Intuition ของตัวคุณ Page of Swords ครับ บางคนอาจจะเป็นงาน การเริ่มต้นนะครับ หรือการตัดสินใจบางอย่าง King of Coins ครับ ราชาเหรียญ คุณกำลังดึงดูดความมั่นคงในชีวิต ราศีกันย์เป็นราศีของธาตุดินนะครับ ที่แสดงถึงความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ตามธรรมชาติของตัวคุณ โอกาสการเติบโตนะครับ ประสบการณ์ หน้าที่ความรับผิดชอบ หรือการรับผิดชอบในโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ หรืออาจจะเป็นการดีลธุรกิจที่มันมีเงินจำนวนมากเข้ามา หรือคุณพาธุรกิจของคุณนะครับ run business ของคุณเนี่ยไปได้เขาเรียกว่าได้ผลกำไรได้ผลลัพธ์หรือการเติบโตในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ครับ Queen of Coins ครับ อืม เห็นไหมครับ ศักยภาพความสามารถของคุณ เหมือนอย่างที่ผมบอกไปว่าเลขแปดคือความไม่สิ้นสุด คือความอุดมสมบูรณ์ คือความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ ดังนั้นชาวราศีมังกร ปีหน้ามันเป็นปีของคุณจริงๆนะครับ ที่คุณจะเติบโตในในงานของคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของถ้าคุณทำงานแบบที่เป็นทำงานประจำอะครับของตัวคุณเอง มันอาจจะมีเวลามากขึ้นที่คุณได้มองหาช่องทางอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับ ที่มันสามารถไปด้วยกันได้อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการดึงดูดเงินจำนวนมากเข้ามาเพื่อให้คุณได้ไปต่อยอดไปลงทุนก็ได้ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของที่ทางนะครับ การลงทุนก็ได้ แต่ไพ่ King of Coins กับ Queen of Coins ขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่าข้างในของคุณอ่ะ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ ข้างในของคุณมันเป็นความมั่งมีอะครับ จิตวิญญาณของคุณเป็นความมั่งมี คุณต้องไป activate ตรงนั้นด้วย คือแน่นอนว่าคุณอยากจะดึงดูดเงินใช่ไหมครับ manifest เงินความสำเร็จต่างๆ แต่ถ้าข้างในของเราหรือจิตวิญญาณของเราอ่ะ มันเป็นความขาดแคลน มันเป็นความกลัวเรื่องเงิน มันเป็นความทุกข์เรื่องเงิน มันเป็นความไม่สบายใจเรื่องเงินนะครับ มันก็จะไม่สามารถทำให้คุณอะดึงดูดกับกระแสการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างโฟลว์มันก็จะมีแบบเข้ามาติดบ้างอะไรแบบนั้น ติดขัดบ้างอะไรแบบนั้น ดังนั้นอ่ะผมมองว่าชาวราศีกันย์คุณต้องไป activate ครับ พลังงานข้างในของคุณ จิตวิญญาณของคุณ ให้มันเบ่งบานเป็นความอุดมสมบูรณ์ เวลาที่คุณใช้เงินออกไป สำนึกรู้คุณเงิน ขอบคุณเงินนะครับ เงินนั้นก็จะกลับเข้ามาหาคุณ หรือเป็นการให้รางวัลชีวิตกับตัวคุณเองก็ได้ ให้ตัวเองก่อน เงินที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณด้วยความสามารถของคุณ ส่วนใหญ่เราจะไปจ่ายในหนี้สินก่อนใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยเราต้องคิดว่าเนี่ยเอาเอาเงินตรงเนี้ยแบ่งไปจ่ายหนี้ เวลาจ่ายหนี้เรารู้สึกแบบห่อเหี่ยวใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณต้องรู้สึกว่าฉันมีเงินจ่ายหนี้ได้ฉันเก่ง หนี้นั้นให้อะไรกับคุณ ให้บ้านให้รถ สำนึกรู้คุณหนี้นั้นเปลี่ยนมันใหม่ และคุณจะเห็นว่ากระแสการเงินในปี สองพันยี่สิบห้า ของคุณจะดีขึ้น Four of Cups ครับ นี่เลย อย่าไปยึดติด เหมือนที่ผมบอกอะครับว่าไพ่ Four of Cups เนี่ยมันคือการแบบยอมรับอะอาจจะเป็นการยอมรับว่า เฮ้ย เราต้องปรับ เราต้องเปลี่ยนตรงไหน สิ่งที่ผมบอกหรือแนะนำไปในเชิงของจิตวิญญาณนะครับ มันคือสิ่งที่ผมทดลองกับตัวเอง แล้วก็ผมอ่านหนังสือกฎแรงดึงดูด หรือหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่หนังสือเกี่ยวกับแบบการลงทุนอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่เราหาหรือเราใช้ชีวิตทางกายภาพ บริหารจัดการการเงินอย่างเดียวครับ แต่เราต้องมาจัดการกับ mindset ของเราด้วย หรือความคิดของเราด้วยที่มีต่อเงินเหล่านั้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าชาวราศีกันย์บางคนก็อาจจะมีความแบบกลัวเรื่องเงินกลัวไม่มีเงิน คือเราไปกังวลกับอดีตหรือ อนาคตจนเกินไป ไปติดในอดีต หรือไปอยู่ในอนาคตจนเกินไป แต่เราลืมอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าตอนนี้คุณมีเงินจำนวนเท่าไหร่อยู่ นั่นคือคุณมีและคุณขอบคุณเงินนั้น นะครับ มันคือการฝึก สิ่งที่ผมเห็นในการดึงดูดของคุณเลย คืออิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพในชีวิต อิสรภาพในการทำงานด้วยสำหรับบางคน นะครับ บางคนอาจจะแบบในปีหน้าเนาะ ผันตัวเองมาเป็นแบบเจ้าของธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับ มาทำงานอิสระของตัวเอง เป็น อินฟลูเอนเซอร์ นะครับ เป็น content creator หรือเป็น คนที่ไปเที่ยวก็ทำงานได้นะครับ ไปที่ไหนก็ทำงานได้ ไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็หาเงินได้ อะไรแบบนั้นด้วย สำหรับบางคนอาจจะเป็นการเรียนต่อ การ การเรียนต่อในที่นี้มันอาจจะเป็นการเรียนเสริมเพิ่มเติมในองค์ความรู้บางอย่างของคุณก็ได้นะครับ สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาอีกนะครับ ผมมองว่าไพ่ Four of Cups ในใต้สำรับเนี่ย มันคือ สิ่งที่จักรวาลบอกกับคุณว่า low vibration ของคุณหรือความกลัวของคุณอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณดึงดูดความ ความ ความ ขาดแคลนนะครับ ที่สอดคล้องกับความกลัวของคุณเข้ามาด้วย ดังนั้นเมื่อคุณปลดล็อกพลังงานหรือตื่นรู้ในพลังงานแล้ว จงใช้มันนะครับ ผมมองว่าการตื่นรู้คือการมีสติ สติที่เราตามทันความคิดตามทันความรู้สึกของเราด้วยนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่เป็นพลังงานที่แบบ ฉันตื่นรู้ ฉันเป็นคนมหัศจรรย์อะไรแบบนั้นอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ แต่ผมมองว่าการตื่นรู้ในพลังงานหรือการใช้กฎแรงดึงดูดคือ การฝึกตัวเอง การเทรนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนเมตตา เป็นคนที่มีความรักอะไรแบบนั้นนะครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาครับ ชาวราศีกันย์ ในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งดีๆใดจะเข้ามา มองเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเติบโตในอาชีพของคุณด้วยก็ได้นะครับ ไพ่ครูใหญ่ครับ เงินจากตำแหน่งนะครับ มองว่าได้เงินเยอะ เงินตำแหน่งนะครับ เงินจากประสบการณ์ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือทำอาชีพส่วนตัวหรืออาชีพอะไรก็ได้ที่คุณขายองค์ความรู้ของคุณอ่ะ คุณจะเรียกเงินได้เยอะมากๆด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่คนเขามาหาคุณเนี่ย เพราะว่าเขามองว่าคุณมีองค์ความรู้ และคุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดมากๆ ชาวราศีกันย์ แรงดึงดูดในที่นี้คือมีเสน่ห์ ดูเป็นคนจิตใจดีอ่ะ ดูเป็น ดูเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับไพ่แตกกิ่งก้านสาขามาเหมือน King เหมือน King of Coin กับ Queen of Coin ด้วยนะครับเนี่ย แต่กิ่งก้านสาขาคืออะไร คือการขยับขยายตัวเองนะครับ คือความมั่นคง คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ไพ่วัฏจักรครับ กงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลง คุณกำลังดึงดูดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณกำลังผลักดันตัวเองให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ ผมมองว่าเนาะ ชาวราศีกันย์นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เป็นปีที่คุณจะมี เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบในตัวเอง คือคุณจะรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะครับ คุณจะพัฒนาตัวเองด้วย บางคนนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาคือมันมาจากสภาวะอารมณ์ของตัวคุณด้วยนะครับ ดังนั้นลองตามทันอารมณ์ของตัวคุณดู ความเก่งในงานของคุณนะครับ วิชาการ การศึกษาองค์ความรู้แนะแนวอะไรแบบนี้ คุณอาจจะมีความสามารถในการแบบพูดสื่อสารแนะแนวให้คำแนะนำคนอื่นได้นะครับ มันก็อาจจะเป็นอาชีพเสริมให้กับคุณก็ได้ เงินตำแหน่งนะครับ เงินที่ได้อยู่ในระดับบริหารนะครับ การจัดการอารมณ์ทางการเงินที่ดีด้วย ไพ่ใบนี้คือการจัดการอารมณ์ที่ดี อย่างที่ผมบอกว่าเงินมันเป็นพลังงาน อารมณ์เราเป็นพลังงานนะครับ ดังนั้นพลังงาน ถ้าคุณลองดูจริงๆอ่ะ พลังงานการเงินกับพลังงานของความรู้สึกของคุณอ่ะ มันสอดคล้องกันเสมอนะครับ แล้วก็อะไรอีกที่คุณจะดึงดูดเข้ามานะครับ บางคนขยายกิจการ ขยายธุรกิจ มีแนวโน้มแบบนั้นนะครับแตกกิ่งก้านสาขา เติบโต แผ่ขยาย กระจายสาขา ธุรกิจ ขยายตัวนะครับ หรือการหยั่งรากลึกความมั่นคง หรือการจัดการทางการเงินที่มีระบบที่มีระเบียบมากขึ้น งานก็มีโอกาสเติบโตนะครับ มีความมั่นคง อ่า มีความมั่นคง <laughs> มั่นคง มี เขาเรียกว่าเหมือนว่ายืนอยู่ในธุรกิจในระยะยาวหรือในอาชีพของตัวคุณก็ได้ มีความสุขมากๆ ชิลโฟลว์กับชีวิตกับการงานอะไรแบบนี้ การเงินนะครับ ต้องบอกว่าเก็บดอกออกผล อาจจะไม่ได้เน้นลงทุนในอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงนะครับ แต่ลงทุนในอะไรที่มันยั่งยืนในไพ่ใบนี้ แล้วมันจะให้ผลลัพธ์การการเปลี่ยนแปลงที่ดีกับชีวิตของคุณนะครับ ไพ่ The Wheel of Fortune หรือการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาเข้ามาหาคุณคืออะไรนะครับ ในไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นการเดินทางของโชคชะตาที่หมุนเวียนนำพาคุณให้ไปพบเจอกับพรหมลิขิตนะครับ สิ่งดีๆ หรือในไพ่ใบนี้มันคือพลังงานหมุนเวียนก็คือการดึงดูดของตัวคุณ นั่นเองคุณอยากให้อะไรเข้ามาในชีวิต เปลี่ยนที่พลังงานของตัวคุณนะครับ มีโอกาสที่ไม่คาดคิด การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเข้ามา การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่มันเป็นได้ทั้งบวก และเป็นไปได้ทั้งลบขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณนะครับ ความเครียดของคุณอะไรแบบนั้น เนาะ ขอดูคำแนะนำหน่อย ชาวราศีกันย์ การปลดล็อกโชคชะตาราศีของคุณ คุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า Staying focus ครับ hold the course ครับ ก็คือโฟกัสในเป้าหมายของคุณนั่นแหละ คุณต้องการอะไร คุณอยากจะเป็นใคร โฟกัสในเป้าหมาย แล้วก็ ลุยมันทำมัน เห็นภาพไพ่ใบนี้เหมือนคุณเห็นนะว่าคุณต้องการอะไร ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดใช่ไหมครับ และคุณจะพาตัวเอง ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้อย่างไร คือการเชื่อในกระบวนการของตัวคุณ แล้วก็การปล่อยวางผลลัพธ์ ปล่อยวางผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณจะได้มันเร็วมากๆนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีกันย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ